สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐพรเรืองทองค่ะ เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ รู้จักโครงการสมาธิแก้วก็เพราะว่ามีรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยค่ะ ก็มาชวนเข้า แล้วก็พระอาจารย์โทรชวนค่ะ ก็เลยรู้สึกสนใจมาก แล้วก็คิดว่าโอกาสในชีวิตนะคะ มีน้อยที่จะได้นั่งสมาธิค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้าโครงการสมาธิแก้วค่ะ ก็รู้สึกประทับใจธรรมะ แล้วก็การนั่งสมาธิของโครงการสมาธิแก้วมากเลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนค่ะก็คิดว่าการนั่งสมาธินะคะ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากค่ะ เพราะมันต้องเมื่อยต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดไปสารพัดเลย แต่ก็หลังจากที่ได้เข้าโครงการสมาธิแก้วก็รู้ว่าการนั่งสมาธิค่ะ เป็นเรื่องที่ง่ายมากค่ะ แล้วก็ทำให้มีความสุขมากด้วยค่ะ ก็หลังจากที่ออกจากโครงการนี้ค่ะ ก็คิดว่าสมาธิค่ะมีประโยชน์ในการเรียนมากค่ะ เพราะทำให้เราจัดระบบความคิดความรู้ กระบวนการความคิดต่างๆค่ะ ได้ง่ายได้ลงตัว แล้วก็อาจจะสามารถทำให้ผลการเรียนเนี่ยดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ ก็จึงอยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเข้าโครงการสมาธิแก้วกันเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ